I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ส่วนตัวล้วนๆคอลลิมอร์ชี้เกนดูซี่มีดีพอเล่นให้กับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดอะแมนสไตน์คอลลิมอร์นะครับอดีตกองหน้าของหงส์แดงแสดงทัศนะอย่างน่าสนใจว่ามัตเตโอเกนดูซี่กองกลางวัยรุ่นของอาร์เซนอลมีพรสวรรค์สูงมากพอนะครับที่จะเล่นให้กับทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ บางทีโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอล่าและเจอร์เก้นคล็อปอาจจะมองว่าดาวรุ่งอย่างมัตเตโอเกนดูซี่ไม่เก่งพอที่จะเล่นให้กับทีมของพวกเขาณเวลานี้ก็ได้ สมมุติว่าถ้าหากมีข่าวลือเกิดขึ้นนะครับคอลลี่เปิดประเด็นกับเดอะมิเรอร์ แต่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลจะต้องซื้อเขาไปร่วมทีมเพราะแค่อยากจะสื่อถึงพรสวรรค์ถึงเด็กคนนี้ที่มีอยู่ในตัวเกิดเท่านั้นเองลองนึกภาพตามกันแล้วกันนะครับว่าเกนดูซี่ได้เล่นฟุตบอลร่วมกับผู้เล่นชั้นยอดโดยมีเทคนิคจากโค้ชระดับโลกคอยสนับสนุนเขา เขาจะเป็นประกายมากขนาดไหนโอเคอาจจะไม่ได้เทพจนยึดตำแหน่งตัวจริงได้ตลอดทุกสัปดาห์แต่ก็น่าจะเป็นกำลังเสริมที่มีโอกาสลงสนามบ่อยที่สุดจากนั้นก็ค่อยมารอดูกันนะครับว่าการพัฒนาฝีเท้าของเขาจะไปถึงขั้นไหนแต่บอกเลยนะครับว่าศักยภาพภายในตัวของเกนดูซี่มันมีสูงมากๆนะครับโอ้โห แฟนบอลเฮนายกอังกฤษย้ำข่าวดีแฟนบอลพรีเมียร์ลีกเข้าสนามได้ บอริส จอห์นสันนะครับนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษคาดการณ์กันว่าแฟนบอลจะได้รับอนุญาตให้เข้าชมเกมการแข่งขันในสนามอีกครั้งตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ซึ่งถือเป็นข่าวดีของศึกพรีเมียร์อังกฤษฤดูกาลหน้าหลังต้องเล่นแบบปิดสนามมาตั้งแต่การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นับตั้งแต่ลีกรีสตาร์ทเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับรัฐบาลของอังกฤษก็ไม่อนุญาตให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามได้โดยให้แค่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องราว300คนเท่านั้นได้อยู่ในสนามนะครับอย่างไรก็ตามล่าสุดนายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษยืนยันนะครับว่าจะขอทดสอบเรื่องการจัดการแข่งขันในกีฬาเดือนสิงหาคมนี้โดยจอห์นสันแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเราจะเริ่มทดสอบการรวมตัวที่มากขึ้นอย่างในสนามกีฬาเพื่อการเข้าชมแบบเปิดกว้างในฤดูใบไม้ร่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมเราจะตั้งใจที่จะนำผู้ชมกลับคืนสู่สนามด้วยวิธีการปลอดภัยจากโควิด -19 ตอนนี้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของการทดลอง สำหรับประเภทกีฬาที่จะทดลองให้แฟนบอลเข้าชมได้มี 3 รายการเริ่มต้นดังนี้คริกเก็ตนัดกระชับมิตรที่ The Oval นะฮะระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 กรกฎาคมสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกในปี 2020 ที่ Crucible Theatre ระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมแล้วก็หมาแข่งรายการ Goodwood นะฮะในวันที่ 1 สิงหาคมนะครับโอ้โหลุ้นนะฮะลุ้น แต่ก็ยังแชมป์ 5 สถิติที่ลิเวอร์พูลปล่อยให้หลุดมือหลังเบรกโควิด ลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทำสถิติจำนวนนัดที่น้อยที่สุดคือ 31 นัดนะครับแต่หลังจากช่วงเบรกโควิดไปแล้วกลับมาเตะกันทั้ง7เกมพวกเขาก็แพ้ไปถึง 2 แมตช์และเสมอ 2 แมตช์และชนะไปเพียงแค่ 3 แมตช์เท่านั้น ก็อดทำลายสถิติหลายๆอย่างดังต่อไปนี้นะครับเรารวบรวมให้แล้วนะฮะไปชมกันเลย 1. ทำแต้มเกิน 100 คะแนนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาทำสถิติเก็บ 100 คะแนนได้ในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ซึ่งช่วงก่อนเบรกโควิดหงส์แดงก็มีโอกาสสามารถทำได้ถึง 109 คะแนนแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีอยู่ 93 คะแนนและหากชนะอีก 2 นัดที่เหลืออยู่ก็จะได้ 99 คะแนนซึ่งมองในแง่ดีก็ยังทำได้ถือว่าเป็นเลขมงคลอยู่นะฮะ 99 2. ชนะในบ้านทุกนัด มี 6 ทีมแถวหน้าของอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลเชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์รวมถึงลิเวอร์พูลที่สามารถทำสถิติไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาลในบ้านได้แต่การเจอกับทีมรองบอลอย่างเบอร์ลี่หงแดงก็ไม่สามารถเอาชนะ ผู้รักษาประตูอย่างนิกโป๊ปไปได้นั่นจึงทำให้สะดุดเพียงแค่เสมอและอดทำสถิติชนะในบ้านทุกนัดไปเป็นทีมแรกนะฮะ 3. ชนะในลอนดอนได้ทุกนัด ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลบุกไปชนะได้ทั้งเชลซีคริสตัลพาเลซเวสต์แฮมยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงสนามเหย้าของพวกเขาแต่ละทีมในกรุงลอนดอน แต่ที่สุดแล้วเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่อาจจะบุกไปยัดเยียดความพอใจกับอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมได้แถมยังพ่ายแพ้กลับมาอีกด้วย 4. ชนะด้วยจำนวนเกมที่มากที่สุดแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมที่สามารถทำสถิตินี้ได้ 2 ปีติดต่อกันในยุคของโจเซฟ เป๊ป กวาร์ดิโอลาด้วยการเก็บชัยชนะได้ถึง 32 จาก 38 นัด ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ชนะมาแล้ว 30 นัดที่เหลือเกมในลงเล่นอีก 2 เกมนั่นก็คือดีที่สุดก็คือทำสถิติขึ้นไปเทียบเท่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับ 5. เก็บแต้มนอกบ้านได้มากที่สุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับเป็นอีกทีมที่เป็นเจ้าของสถิตินี้ในปี 2017 ถึง 2018 ด้วยการเก็บแต้มนอกบ้านได้ถึง 50 คะแนนแต่หลังจากช่วงพักเบรกโควิดลิเวอร์พูลก็เสมอเอเวอร์ตันและแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อด้วยมาแพ้อาร์เซนอลทำให้สถิตินี้หลุดลอยไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ จอห์น อัลดริดชี้การที่เรือรอดแบนในบอลยุโรปส่งผลดีต่อหงส์ที่จะป้องกันแชมป์ จอห์น อัลดริดนะครับตำนานนักเตะลิเวอร์พูลเชื่อว่าการที่แมนเชสเตอร์รอดพ้นโทษแบนในฟุตบอลยุโรปจะส่งผลดีต่อทีมหงส์แดงในการโฟกัสกับการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าเพราะเรือใบสีฟ้าจะต้องเบี่ยงเบนสมาธิไปกับแชมเปี้ยนลีก จากมุมมองของลิเวอร์พูลการตัดสินใจในศาลกีฬาโลกที่ปลดแบนฟุตบอลยุโรป 2 ปีให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับมันจะช่วยให้พวกเขาอาโดแสดงความคิดเห็นในลิเวอร์พูลเอโค ถ้าซิตี้ไม่ได้ไปแข่งขันในรายการนี้ในกันหน้ามันก็จะทำให้พวกเขายิ่งมีเวลาในการโฟกัสและนั่นจะทำให้พวกเขาทุ่มเทสุดกำลังเพื่อการชิงชัยในถ้วยภายในประเทศซึ่งอันที่จริงหลักๆมันก็คือพรีเมียร์ลีกนั่นแหละครับ กับการตัดสินใจครั้งนี้มันส่งผลต่อทั้งสองสโมสรในฤดูกาลหน้าดังนั้นทั้งสองทีมจะลงเตะในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และมันน่าสนใจนะครับที่จะได้เห็นว่าพวกเขาจะรับมือกับมันทั้งหมดได้อย่างไรสิ่งเดียวเท่านั้นก็คือบางทีบางสตาร์ของแมนซิตี้เคยออกตัวเรื่องการย้ายทีมจะอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อเมื่อคำตัดสินเปลี่ยนไปนั่นไม่ใช่ข้อสงสัยที่จะทำให้งานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหนักขึ้นกว่าเดิมแต่ผมคิดว่าการมีทุกรายการให้โฟกัสมันจะทำให้ทั้งสองทีมหนักแน่นอนนะฮะ สื่อเปิดเผยหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินเคยจีบเจอร์เก้นคล็อปอยากได้มาคุมทีมแต่สุดท้าย JK ปฏิเสธก็ไปเลือกหงแดงลิเวอร์พูล บิลสื่อในเยอรมันนะครับเปิดเผยว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันพยายามอย่างหนักที่จะจีบเจอร์เก้นคล็อปไปคุมทีมก่อนหน้าหงแดงลิเวอร์พูลเสียอีก เมื่อปี 2015 เจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นนะครับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินพยายามที่จะดึงตัวเจอร์เก้นคล็อปไปร่วมทีมโดยทำบิลอ้างว่ามิเชลฟริสผู้อำนวยการใหญ่ของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนั้นได้พูดคุยกับมาร์คโคซิเก้นะครับซึ่งเป็นเอเจนต์ส่วนตัวของเจอร์เก้นคล็อปหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถหว่านล้อมให้นายใหญ่ชาวเยอรมันสนใจข้อเสนอและตอบตกลงได้เพราะเจอร์เก้นคล็อปอยากคุมทีมลิเวอร์พูลที่มีคุณสมบัติตรงกับใจที่เขาคิดเอาไว้ ทั้งที่ตั้งประเพณีชื่อเสียงและความท้าทายแต่นี้เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ตอบรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลในเวลาต่อมาและใช้เวลากับดอร์ทมุนด์นานถึง7ปีด้วยกัน ตำนานปืนบอกเขามั่นใจมาตลอดว่าหงแดงยังไงก็ไม่มีทางได้แชมป์แบบไร้พ่าย ไนเจลวินเทอร์เบิร์นนะครับตำนานแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลมั่นใจมาตลอดว่ายังไงเสียหงแดงลิเวอร์พูลก็ไม่มีทางทำลายสถิติไร้พ่ายของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เคยทำเอาไว้ในปี 2003 ถึง 2004 ลงได้หรอกนะครับ เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้วินเทอร์เบิร์นก็บอกว่ามันยากนะครับที่จะทำได้แบบอาร์เซนอลทีมที่ผมอยู่ในปี 1991 ที่เราคว้าแชมป์ลีกโดยไม่แพ้ใครเลย ผู้คนพูดถึงเกี่ยวกับผลงานของลิเวอร์พูลสิ่งที่พวกเขาเป็นเมื่อพวกเขาคว้าแชมป์ลีกไปแล้วมันแค่แสดงให้เห็นว่ายากแค่ไหนในการรักษาระดับการเล่นให้เข้มข้นและโฟกัสตลอดทั้ง 38 นัด มันเกือบเป็นระดับที่เป็นไปไม่ได้ของพรีเมียร์ลีกผมพูดว่าเกือบเพราะว่าอาร์เซนอลเคยทำมันสำเร็จมาแล้ว แต่ผมคิดว่ากับแนวทางของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้โชว์ออกมาให้เห็นในรอบ 2-3 ปีมานี้ซึ่งถือว่าสุดยอดแล้วมันก็แค่แสดงเห็นว่าความสำเร็จของอาร์เซนอลนั้นยอดเยี่ยมกว่า ผมน่ะมั่นใจเสมอมาจากมุมมองของอาร์เซนอลว่าลิเวอร์พูลเจอกับความพ่ายแพ้หลักๆ เพราะพวกเขาทิ้งห่างคู่แข่งไปไกลโขในลีกอยู่แล้ว แม้ว่าพวกเขาจะไร้พ่ายมาจนถึงวันที่พวกเขาได้เป็นแชมป์แล้ว สุดท้ายผมก็คิดว่าพวกเขาก็จะปิดสวิตช์ในเรื่องนี้ หมายถึงการปลดปล่อยอีกแล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าพวกเขาจะแพ้อีกในหนึ่งเกมที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ เมื่อคุณเห็นแน่ชัดว่าคุณเป็นแชมป์แล้ว ก็ไม่สำคัญที่ผู้จัดการทีมคุยกับคุณอย่างไร ไม่สำคัญว่าคุณจะต้องการเป็นมืออาชีพมากแค่ไหน คุณพิจารณาว่าคุณต้องทำงานหนักมาเพื่อให้ได้แชมป์ มันก็บรรลุไปแล้ว มันก็แค่คุณลดการ์ดลงนิดหน่อยในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาล พวกเราเห็นมันมาแล้วในเกมที่วูบุกไปเยือนแมนซิตี้และโดนถล่มเละจนอีกทีมยอดเยี่ยมถึง 4-0 ผมเคยมีการฉุดคิดในตอนแรกๆตอนที่พวกเขาดูเหมือนว่าเหมือนจะหยุดไม่อยู่แล้วนะครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่าพวกเขาจะสะดุดบ้างในบางจุดแน่นอนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ